สวัสดีครับ พ้อกันกับผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับ ครับเฮาพ้อกันมื้อนี้ส่วนญาติพิณพี่น้อง มาฝึกดีดพิณ ท่อนขึ้นเพลงหงส์ปีกหักของอาจารย์สุรพลสมบัติเจริญร้องเอาไว้เนาะครับท่อนขึ้นเพลงหงส์ปีกหัก หรือ intro เพลง หงส์ปีกหักครับ มาเฮามาเคียงสายกันเลยครับ A minor มีลามีครับ สายล่างมี สายกลางล่า สายเทิงสายสามมีร่วมเป็นมีล่ามี เฮามาเอาตัวโน้ตกันเลยครับผม สั้นๆครับสี่แถวครับ แถวแรกครับ โดเรมีซอนเล มีซอนเล ครับ ต่อไป <coughs> ขอโทษครับ เป็นแถวที่สอง โดเรมีซอนเลมีเลโดเรมีซอน ครับ เอาหนึ่งกับสองต่อกันครับ ครับ ต่อไปแถวที่สามครับ มีซอนลาโดซอน สูตรเลขครับ มี ซอนลา สูตรซอนมหาลา โดซอน เอาไหมครับ มีซอนลาโดซอนเป็นทอนทอนฝึกได้ดีมากๆเนาะ ซอนมีเลโดเลมี ต่อกันก็สิเป็น เอาหนึ่งสองสามต่อกันครับ ครับ ต่อไปแถวที่สี่ครับ สอนแถวแถวสี่ครับสอนลาโดเล ซ่อนใส่สายสามช่องช่องสาม ล่าใส่สายสี่สายสามช่องสี่ เป็นซ่อนล่าเฮาเลือกใส่ซ่อนล่าตัวนี้ เพราะว่าเป็นซ่อนล่าล่าเสียงสั่นครับ ครับส่วนธรรมดา ท่านสิเป็น อันนี้คือล่าเสียงยาวเฮาสิใส่ตัวนี้ครับ ซ่อนลา โดเล เอาไหมครับแถวสี่ มีเลโดลา ล่าเฮาก็ใส่สายสามครับ โดสอนลาโด ครับเอาไหมครับแถวที่สี่ ซาซาเนาะครับ เป็นท่อนฝึกได้ดีมากๆเนาะครับ ครับเฮาจับคอร์ดนำก็ได้เนาะครับ A minor ครับ นิ้วสี่ จับ สายสองช่องที่สาม นิ้วนาง นิ้วกลางก็ได้นิ้วนางก็ได้ จับ ช่องที่สี่สายที่สามครับ ครับ มาบัดที่นี่เฮามาทบทวนหนึ่ง สอง สาม สี่ครับ ผมลืมบอกไปว่านิ้วสี่ก็ได้นิ้วสี่นิ้วกลางก็ได้นิ้วสี่นิ้วนางก็ได้เนาะครับ อีกเทื่อนึงครับ ครับ ตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างเนาะครับ บัดที่นี่เฮาคล่องแล้ว เฮาใส่ clipper ผู้ใดบ่มี clipper ก็ใส่ซอหรือปากกาก็ได้เนาะครับ นับลงมาหนึ่ง สอง สาม สี่เอายางหัด ครับคันผู้มี clipper ก็เอานับลงมาครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็หนีบ ครับ เฮาก็สิมาเล่นช่อง ช่องที่หกกับช่องที่เจ็ดเนาะครับ มันก็สิเป็น เล่นแบบเดียวกันกับอยู่หม่องนี้เลยครับ โดเรมีซอนเล คือกันครับเอาอีกเทื่อนึงครับ ครับกับประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราฝึกตัวนี้ได้แล้วครับเราก็มาเล่น หม่องเก่านี่ข้างเทิงนี่ก็เป็น ครับ บัดที่นี่ มันสิมีอีกอันนึงครับลงมาเล่นใต้ก็ได้ครับ ใส่โน้ตตัวเก่าเหรอครับ เฮามาจับเอาหนึ่งสองสามโดเรมีเฮามาย่างจุยูมีนมันก็สิเป็น นั่น แน่ก็ได้คือกันครับนี่ เฮามาเริ่มมีครับโดเรมีนิ้วสี่มาอยู่มีแล้วเฮามาเล่นตัวนี้ครับ ตัวน้อยๆนี่ฟ้านี่เฮาบ่เล่นมันดอกครับ อืมเฮาก็สิเป็น ตัวนี้ตัวตัวนี้เป็นซ่อนอันนี้โดเรมีครับนี่โด มี โดเรมีซอนเล มีซอนเล โดเรมีซอนเล ครับ สาย สายหนึ่ง มี สายเทิงสายสามก็เป็นมีคือกัน นั่นครับ ครับมันก็คือกันครับตัวนี้เป็นซ่อนนะครับ ซ่อนล่า ตัวนี้ก็ซ่อนล่าคือกัน การตั้งสายมี มีเลมีล่ามีกันตอนแรกก็มีมี ล่า สายสามก็เป็นมีคือกันมีต่ำ สายหนึ่งกับสายสาม มีคือกันครับ ต่ำ เสียงต่ำกับเสียงสูง ครับเอาไหมครับ <coughs> อีกเทื่อเนาะครับ จับมีครับโดเรมีครับ โดเร ครับ ใส่โน้ตตัวเดียวกันครับ ครับให้เฮาค่อยๆฝึกเอา <coughs> สิ่งสำคัญก็คือให้เฮาเข้าไปใน YouTube เปิด พิมพ์เข้าไป หงส์ปีกหักครับให้เฮาฟังฟังให้ขึ้นใจ ลองนำได้แห่งไปง่ายเนาะครับเนาะ สรุปแล้ว มื้อนี้ อินโทรเพลงหงส์ปีกหัก ได้สามเวอร์ชันเวอร์ชันที่แรกคือ ธรรมดา ครับ เวอร์ชันที่สองคือเอามาหนีบช่องที่สี่ แล้วมาเล่นหกที่เจ็ด ครับ เวอร์ชัน ที่สาม เข้ามาจับมีครับโดเรมีครับ ครับเข้าไหลลงมาโดเรมี ฟานี่เฮาบ่เล่นเนาะครับนี่ก็เป็นซอนลาครับ บัด ตัวนี้บัดที่นี่ เฮาไหลลงมาโดเรมีฟาซอน ลา ที มันก็เป็นโดเรโดเรครับ โดเร มานี่มีก็ได้หากแต่ว่าเฮาบ่เล่นตัวนี้เฮามายั่งตัวนี้ก็ได้ครับมันก็จะเป็น นั่นโดเรมี ก็ได้ ก็ได้คือกันวันดอกครับลองลองเบิ่งเด้อครับไล่ลงมาครับแต่กี้ผมก็ว่าเป็นคือกันวันดอกไล่ลงมาเลย มันก็สิมันก็สิเป็น คันว่าเอาตัวนี้ก็มาเล่นตัวนี้ก็ได้ ก็ได้คือกันนะครับลองเบิ่งลองเบิ่งบ่มีหยังเสียหายครับโทรศัพท์ของผมเอ้ย วิดีโอของผมนี่คันมันเร็วเนาะครับ เฮาอยากเบิ่งซ่ามันนิ้วมันไปเร็วบ่ให้เบิ่งซ่ากว่านี้นะว่าให้เอานิ้วไปแตะหน้าจอมันสิขึ้นตัวหนังสือแถวหนึ่งอยู่ข้างเทิง อยู่ขวามือเป็นกลมๆหน่อยๆคือหัวน็อตนี่แหละครับ เฮาเอานิ้วไปแตะหม้องหันมันสิขึ้นตัวหนังสือใส่ลายอยู่หน้าจอ ให้เฮามาเลือกเบิ่งว่าความเร็วในการเล่นปกติ มันสิอยู่ประมาณแถวที่สามที่สี่นี่เฮาเอานิ้วไปแตะหม้องหันมันสิขึ้นตัวหนังสือใส่ลายบาดที่นี่เฮามาเลือกเอาเฮาสิเอาความเร็วหลายปานใดซึ่งตอนเล่นอยู่นั่นผมสิเล่นอยู่จังซี่ คันแม่นรถแม่นแล่นร้อยวันเฮาอยากเบิ่งช้ากว่านั้นก็ไปกดที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มันก็จะเป็น คันยังเร็วอยู่ให้กดที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ มันก็สิเป็น slow motion กะประมาณนี้เนาะครับลองเบิ่งลองเบิ่งบ่มีหยังเสียหายครับ เฮา บ่บ่ฝึกมื้อนี้ก็บ่ไปหยังหั้งแต่ว่าก็สมควรฝึกไว้เนาะครับ รู้ฮู้เอาไว้ ก็ดีคือกันเนาะครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากเพื่อนร่วมทางเนาะครับ ซึ่งหาลางคนก็ฮู้ไปแล้ว เล่นคือฝึกได้แล้วตัวโน้ตก็ได้แล้วครับบ่เป็นหยังผ่านไป ผู้บ่ทันได้เฮามาฝึกไปนำกันครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฝึกบ่หลายก็น้อยบ่น้อยก็หลายขอบคุณครับ